ทุกคน กลับมาอีกแล้ว เมื่อวานไม่มีคนดูเลย เมื่อวานแพ้นะ วันนี้ก็เลยจะมาลองใหม่ เริ่มเลย เอ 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 มา เสียงเกมอาจจะดังกว่านิดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย โอ้ย ดาเมจ 255 ไม่ตายอะทุกคน เพื่อน ระวัง ไม่เป็นไร สองตา แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะลงคนละคลิปกันนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ลง Roblox เลย คิดถึงกันไหม Roblox อะ ถ้าคิดถึง Roblox บอกคิดถึงนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับ
ช่วยด้วย
เนี่ย เพื่อน
First blood.
ทำไมเดี๋ยวนี้ผมกากจังเลยอะ แพ้ตลอดเลยอะ
Double kill.
เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะทุกคน ขอโทษด้วย
Double kill.
ผมตะโกนไม่ได้นะทุกคน
ช่วยด้วย
Triple kill.
ชนะนะครับผมว่า มันมีลูกซองเพื่อนสวย เพื่อนผมตึง อยากเล่น Kingfisher จะดันแต่มันไม่มีนะ
Need equipment. Thanks.
โอ้ไม่น่าออกไปเลย ใช่ชุบได้ครับ
First blood.
ของอยู่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
Thanks.
Double kill.
Need equipment. Skill cooldown อยู่
จุดดาวอยู่
Need equipment.
First blood.
ไปตรงนั้น
Double kill. Double kill.
ใช่ชนะแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ